ครับมาเดี๋ยวผมจะมา เรียกว่าไงนะสรุปข้อมูลเนาะไม่ใช่สรุปดิเรียกว่าไงเดียมาส่องแล้วกันเอาเป็นว่ามาส่อง เนาะมาส่องการปรับ balance ตัวละครเนาะกับการปรับพวกเซตกับการ์ดบางใบเนาะการ์ด monster อะไรพวกนั้น เนาะมาดูดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง คนอื่นเขาทำไปหมดแล้วผมมันช้าแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยถือว่ายังทำ เนาะ อันดับแรกมีการปรับเรื่องของกฎเนาะกฎของการ save Data นั่นเองนะ ปรับอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า อันนี้ เนาะ ก็คือ ทุกอย่างเหมือนเดิม การ์ดเทพเหมือนเดิมปรับการ์ด monster เนาะตอนนี้จะมีแบบ common rare legendary เนาะ ก็คือแบ่ง common เนี่ยอยู่ที่20แต้มก็คือเท่ากับการ์ด ปกติ เนาะเท่ากับการ์ดปกติส่วน rare เนี่ยการ์ดเท่ากับ50เนาะส่วน legendary ของการ์ด monster อยู่ที่80ก็คือเท่ากับอันเก่าอันเก่ามัน80กว่าๆเนาะ ทุกใบอันเก่า80ไม่ก็90ประมาณนั้น คนก็เลยไม่เล่นกันเขามาปรับถือว่าดีนะแต่คือผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้มีการ์ดแบบไหนมั่งเนาะ ไม่ได้เดี๋ยวในเกมคงมีบอก แล้วก็ ปรับคะแนนของการก๊อปการ์ดเนาะ จากแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นใบแรกเนี่ย0ก็คือไม่กินใบ2 10ใบ3 30ปรับมาใหม่ใบ1ใบ2เนี่ย0เนาะแล้วก็ไปกินแต้มที่ ใบ3ทีเดียวเลยที่40แต้ม นั่นเอง เนาะ แล้วก็ ตอนนี้ถ้าเราลบการ์ดที่เป็นการ์ดเริ่มเนี่ยการ์ดเริ่มต้นเนี่ยจะไม่กิน point แล้วแต่ถ้าเรา ลบการ์ด ที่ไม่ใช่การ์ด เริ่มต้นเนี่ย จะใช้20แต้ม เนาะน่าจะใช้ทุกใบที่ผมเข้าใจถูกว่ามันไม่ได้มีเขียนแบบว่าเขียนทับอะไรอย่างนี้นะ ว่าแบบต่อไปต่อไปเท่าไหร่ <coughs> โอ้ยขอไปฮะ แล้วก็ ปรับเรื่อง limit เนาะของการ ก๊อปการ์ดกับเอาการ์ดออกเนาะก๊อปการ์ดเนี่ยอยู่ที่4ใบสูงสุด ส่วนเอาการ์ดออกเนี่ยอยู่ที่5ใบสูงสุด โอเค ก็จะตรงกันเนาะด้วยการปรับ balance นี่คือการปรับ balance ตัวละครเนาะก็คือมีการอธิบาย ตัวแรก น้องดอทของเราเนาะ เทซ่า มีการปรับค่อนข้างเยอะที่ผมแอบมานั่งส่องก่อนแหละแต่เขาจะได้ไม่งงตอนมาไอ้นี่อัดคลิปอีกทีหนึ่งเนาะ mechanic แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม debuff เข้าไปเรื่อยๆนะเพิ่มไปเรื่อยๆก็คือแบบนี้เห็นไหมเพิ่มไปทีละอัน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 ทีละช่องอย่างนี้ดีกว่านะเพิ่มทีละช่องแต่อันใหม่เนี่ยมันจะเป็นงาน stack รวมไปเลยเห็นไหมเนี่ยเป็น42อ่ะไม่ใช่12เนาะเป็น4เป็น12 เนาะแล้วก็เปลี่ยนในการ trigger buff DoT เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเวลามัน trigger เนี่ยมันจะลดไปทีละหนึ่งแต่ตอนนี้ปรับมาใหม่เนาะจะเป็นการลดทีละครึ่งก็คือจาก12เนี่ยก็จะเหลือแค่6เนาะไม่เหมือนกับแต่ก่อนที่แบบลดไปทีละอันทีละอันอะไรอย่างนั้น แล้วก็มีการ อะไรอีก มีการปรับ stack นะแต่ก่อนมันไม่มี stack ตอนนี้มี stack สูงๆแล้วอยู่ที่20 stack ต่อหนึ่งอัน เนาะใช้ทีนึงก็ลดครึ่งหนึ่งอย่างนั้น เรื่องของการ์ด Shadow Dagger Shadow Dagger เนี่ยคือการ์ดที่เราสร้างขึ้นมา เนาะแต่ก่อนนะ สร้างขึ้นมา cost ศูนย์ไม่ใช้มีดที่สร้างขึ้นมาแล้วเป็น cost หนึ่ง เนาะ cost ศูนย์ก็คือมีการบวก base damage เยอะขึ้นนะจาก50เป็น80แล้วก็ ลด DoT จาก2เหลือ1ก็คือผมมองว่าอ่อนลง เนาะอันนี้ผมมองว่าอ่อนลง แล้วก็การ์ดมีดที่สร้างอีกแบบหนึ่งเนาะก็คือที่เป็นแบบถือได้ถือข้าม turn ได้เนาะมีการเปลี่ยน cost เนาะหรือ cost ศูนย์แล้วก็ปรับ tag ใหม่ ก็คือจะมีมันยังไม่ tag ถือได้ แต่ว่าจะไม่มี tag ที่เวลาใช้แล้วมันจะดึงกลับขึ้นมือหนึ่งรอบไม่มีเนาะเป็นอันนี้ไปแล้วก็คือใช้แล้วหายไปเลย มันจะได้ไม่รก deck ด้วยแหละผมมองว่า เนาะใช้แล้วหายไปเลย เปลี่ยนด้วยจะ damage 100แต่ก่อนนะ damage 100 damage 100เปลี่ยนเป็น DoT 2อะ แล้วก็ damage 50แล้วก็บวก damage 10%ตาม DoT ที่มอนมี ประมาณนั้นเนาะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นใบสร้างการ์ดมีด เนาะอันนี้คือสร้างมีดสองใบ มีดเล่มมีดสองเล่มนั้นเนี่ยติด DoT 3แต่อันนี้เปลี่ยนเป็น DoT แค่2เนาะ <coughs> ขอไปฮะ แล้วก็มีการปรับ buff การ์ด Shadow Reload ทั้ง5อันเลยเนาะดูแรกดีกว่าอันแรกเนี่ย cost 2คือไม่มีเลยนะอันแรกเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมหมดอันแรก เนาะ ปรับแค่ cost จาก cost 2หรือ cost 1ทำให้มันใช้ง่ายขึ้นนะ ส่วน อัปเกรดเทพ2เนาะไม่ใช่ดิอัปเกรดธรรมดาธรรมดาธรรมดา2เนาะ จาก cost 1 heal 100สร้างมีด2เล่ม ที่เป็นแบบถือข้าม turn ได้เป็น cost 0 heal 150สร้างมีด1เล่มเนาะ ก็คือไม่ใช่ cost แล้วก็เปลี่ยนนี้นะจากการ จ่ายแต้ม skill ทั้งหมดในการสร้างมีดเปลี่ยนเป็น สร้างมีดเหมือนเดิม แต่ว่าจะสุ่มสร้างมีดธรรมดาเนาะกับมีดที่ถือข้าม turn ได้นั่นเอง โอเค แล้วก็เปลี่ยนอันนี้เนาะ ที่เป็นอัปเกรดที่มันเป็น heal เวลา heal แล้วสร้างมีดเปลี่ยนเป็น ลบมีดทั้งหมด เนาะ เป็น skill ประมาณนั้น ลบมีด ทั้งหมดเพื่อสร้างการ์ดมีด ที่เป็นถือข้าม turn ได้ อัปเกรดอันที่5เนาะ ลบการ์ดในมือทั้งหมด แล้วก็สร้างมีดเท่ากับการ์ดนั้น ก็เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิม แต่ทีนี้มันจะติด Exhaust 2 นั่นเอง Vital Attack เนาะการ์ดทำ damage นั่นแหละ อันนี้ ข้อ3เอ้ยไม่ใช่ อัปเกรดที่3เนาะจาก cost 2 damage คูณ3บวก damage DoT 50 1 turn เป็น cost 1ทำ damage 80 3 ครั้งเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าจะสุ่ม damage DoT เอ้ยสุ่มแปะ DoT 2 ถึง 6 ก็คือสุ่มไม่มีอะไร แล้วก็ของการ์ด curse เนาะที่แปะ เหมือนเดิม เปลี่ยนอันนี้คือเปลี่ยนหมดเลยไปเป็น ทำให้ DoT ติดก็คือเป็นการจุด DoT นั่นแหละ เอาแบบง่ายๆ มันคือการจุด DoT เหมือนถ้าเหมือนถ้าภาพนี้ก็เหมือนตัวใน ไอฮองไกเนาะฮองไกสตาร์เรล กราฟก้าที่สามารถดึง DoT ได้ อันนี้ก็คือเหมือนกันเนาะไม่มีอะไรละ อันนี้ก็มีการอธิบายเพิ่มอะไรอย่างงี้ ซึ่งไม่ได้สำคัญสำหรับผมเท่าไหร่ ต่อไป พี่กระโหลกเนาะ แคสเซียส mechanic ของ quest เนาะรู้สึกมันจะเหมือนเดิมหมด อันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมเล่นไม่เยอะ ถึงมันจะเก่งก็เถอะแต่ผมเล่นไม่ค่อยเยอะผมไม่กี่ไปทำ deck มันเนาะ ก็คือเปลี่ยน แต่ก่อน คือน่าจะเหมือนเดิมหมดนะ แค่มีการเพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปเนาะ heal เฟก heal 80%ติดได้3ครั้งต่อ1 turn ก็คือมี heal ในตัวทำให้ heal ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ การ์ดที่สร้างจาก quest เนาะ Triple Zero Damage 40แล้วก็บวก damage อีก40ตามการ์ด attack ใน turn นี้ที่ใช้ไปสุดได้ stack ได้สุด4ครั้งเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Empower ก็คือเหมือนอันนี้แหละเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนจาก 40 เป็น 50 นั่นเองไม่มีอะไร อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เป็นการทำ damage กับ heal ก็ damage แรงขึ้น heal แรงขึ้น อันนี้ <coughs> มา Full House เนาะ เป็นจั่วหนึ่งแต่นี่เปลี่ยนแล้ว อ๋อเหมือนเดิมจั่วหนึ่งเหมือนเดิม แต่ว่ามีการลดค่าไอ้นี่ ลดค่าสติทำให้เราสติไม่แตกอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้คือเพิ่มขึ้นมานะ อันนี้ก็คือโค้ดหลังบ้านน่าจะเขียนผิดอันนี้นะ น่าจะเขียนผิดไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้ก็เหมือนกับอันบนเลย แต่ว่าเป็นการลดไอ้นี่นะเป็นการลด ไอ้ ค่าของเครียดเนาะเป็น3แล้วก็ อันนี้คอร์ส2ที่มันเป็นการโจมตีมันมีการอัปเกรดด้วยผมจำไม่ผิด เนาะ แบบธรรมดา ทำ damage 240 ลด cost ตาม quest ที่ทำไป อันนี้เปลี่ยนเป็น damage 240 ลด1 morale ตาม cost ที่ทำไปเอ้ยตาม quest ที่ทำไป เอ้ยลด1 morale แล้วก็ลด cost ตาม quest ที่ทำไปงงเลยผมเนี่ย แล้วอันนี้อัปเกรด อันแรกก็คือทำให้ทุกอย่างแรงขึ้นนั่นแหละไม่มีอะไรเนาะ ส่วนนี้ อันที่2 damage 300ทำ damage กับอันนี้คือเปลี่ยนเป็นทำ damage หมู่เนาะไม่มีอะไรทำ damage หมู่ลด morale กดผิด มีอะไร เนาะ แล้วก็ อัปเกรด3เนาะ damage 80บารมี80ตาม quest ที่เสร็จแล้วอันนี้ก็คือเหมือนเดิมแต่ว่ามีการเพิ่ม max quest แต่ก่อนเนี่ย มันจะมีแบบตัดทำ quest แม่งเรื่อยๆเลย damage บึ้มบึ้ม damage บึ้มบึ้ม ตีไปทีเดียวขอพับแต่อันนี้คงไม่มีงั้นเกิดขึ้นแล้วแหละ อัปเกรดที่4เริ่มการอัปเกรด ก็คือเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง แต่มีการแตก tag unique ก็คือประกอบใบนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติด tag นี้2อันเนาะ ผมมองว่าน่าจะอ่อนลงเนาะเพราะว่าจำได้ว่าเหมือนมันจะมีของการ buff stack morale ด้วยของตัวมันสักอันหนึ่งผมจำได้มันอยู่ไหน เนาะ ไม่มีอะไร โอเค อันนี้ แจกตั๋ว reset ตัวละครเนาะก็คือ สมมติคุณปั้นแบบสุดทุกอย่างแล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันปรับมาใหม่ให้มันอ่อนลง แล้วก็แจกตั๋วไปเนาะทุกคนก็จะได้ไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่ได้รู้สึกโกรธมากมายแบบว่าไอ้แค่กูลง แบบว่าเราลงของไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะเราลงของไปแล้วลงทรัพยากรไปแล้วแล้วทำอย่างนี้ก็จบดี ไม่ได้อยากเล่นแล้วเขาก็แจกของไอ้นี่ให้จะมีเวลานะเห็นไหม36 วันอะไรเงี้ยน่ะก็คือตั๋วนี้มันมีเวลาก็คือถ้าจะ reset ก็รีบรีเลยซึ่งผมก็คงรีแหละผมก็ปั้นไปแล้วแหละ แต่ว่าคงรีอ่ะ เพราะขี้เกียจไปทำ deck ใหม่ไม่ใช่หรอก เนาะ ไปต่อไปเรื่องของการปรับ mechanic บางอย่างเนาะเรื่องการเคาน์เตอร์ตอนนี้ ก็คือจะเคาน์เตอร์เนี่ยก็ต่อเมื่อ damage เนี่ย โจมตีใส่ โล่ อ่ะ ปรับไทยดีกว่าโอ้ยแมวขอโทษนะแมวเล่นเมาส์โอเค มา <coughs> ปรับตัวคอนเนี่ยเนาะ mechanic เดซิเบลนะการรักษากับจำนวน stack จะถูกเพิ่มเข้าไปก็คือ heal แรงขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีการปรับการ์ดซึ่งผมว่าผมกลับไปเป็นอิงเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้คือการ์ดสักใบหนึ่งของน้องจำไม่ได้เหมือนกันใบไหน เนาะ ก็คือ ก็คือเนี่ย ก็คือ stack limit เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็เวลาติดเนี่ยจะติดจะ base number stack นั่นเองมานั้น ก็คือมันก็คือปรับเกี่ยวกับ stack นั่นแหละ ถ้าผมเข้าใจถูกเนาะ ไม่น่ามีอะไรมาก เนี่ยมันก็จะรับเอฟเฟกทุกอย่างเยอะขึ้น ง่ายๆเนาะ ดูของเร เรนี่ตัวอ้วนมานะ เป็นตัวที่เด็กผมเสียบตัวแรกเลย เนาะ ก็คือมีงานปรับ กับปรับโพเนาะเรื่องของ cri the critical chance crit effect will be changed to damage based heal effect คือยังไงวะ เร ก็คือเปลี่ยนช่องนั้นใช่ไหมผมเพราะถ้าเข้าใจถูกใช่ไหม เรน่ะ คือน้องก็น่ารักดีเนาะ ก็คือไง มันคือการ์ดมันคือโพไหนวะ ถ้าอันนั่นแหละ ก็คือปรับให้มันฮิวให้มันฮิวดีขึ้น แล้วก็การ์ดจั่วเนี่ยนะก็คือได้ฮิวเยอะขึ้น โอเรนา ใช่ไหมทุกวันผมอ่านถูกอยู่ไหม ไอตัวแม่ชีเนาะ base card มีงานปรับเนาะจากเป็น Attack 2ใบกับ skill 1ใบ เป็น Attack 1ใบกับ skill 2ใบ ก็คือฮิวนั่นแหละ ง่ายๆ ก็คือลดการ์ดตี2ใบทิ้งเป็น1ใบ แล้วก็ฮิว2ใบก็ดี ผมจะได้ลบการ์ดตีทิ้งแค่ใบเดียว แล้วก็ถ้าเหลือก็ไปอัพก็ไปลบการ์ดฮิวทิ้ง หรือการ์ดโล่ไม่รู้ผมจำได้แล้วของนางไปแล้ววะ เป็นโล่มั้ง ลบการ์ดโล่ทิ้งที่หลังได้ แล้วก็ปรับไอที่อัพเนาะ ปรับเปอร์เซ็นต์การสร้าง การ์ด ก็คือสร้างไอ้การ์ดพวกนั้นแหละ ปรับพวกเปอร์เซ็นต์ ฮิวเยอะขึ้น ลด cost Will of Light <coughs> อุ้ยขอพูดขออภัยฮะ ฮารุฮารุนี่คนไหนวะอ๋อไอ้น้องสมอเนาะ เพิ่ม damage สมอ เดี๋ยวนี้ตอนการ์ด buff เนี่ยจะไม่เพิ่ม cost สมอแล้ว ซึ่งผมมองว่าดีนะบางที cost ไม่พอจริงไว้เล่นอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ cost มันดูไม่พอเท่าไหร่ เนาะยูกิ Flash Slash เนี่ย damage เพิ่มขึ้นเนาะอันนี้ก็ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่ม damage ตีเป้า เป้าเดี่ยวเนาะกับการอัปเกรดการ์ดใบนี้ก็คือไอ้การ์ดอันเนี้ยไอ้การ์ดที่ทำให้เราติด buff ได้ของใบอื่นเวลาเราอัปเกรดถ้าผมเข้าใจถูกนะ ส่วนอันนี้ก็เพิ่ม damage ส่วนใหญ่ก็คือเป็นการเพิ่ม damage เนาะส่วนใหญ่ คิซุรุ ก็คือมีการ คือยังไงผมงงมากนะ ใบที่สร้าง ก็คือจะมีการลด cost ของการ์ดบางใบเนาะแล้วก็สิ่งนี้จะทำงานกับเป้าหมาย ไอ้นี่แหละ โอเค ต่อไป ก็คือ ตอนนี้ไอ้การ์ดที่เราไม่ได้รับ ไอ้แต้มเนี่ยแต้ม point เนาะแต้ม point เนี่ย ตอนนี้สามารถได้แล้วแต่ว่าต้องเป็นการ์ดของ คนใช้เท่านั้นก็คือคนที่สามารถฟื้นแต้ม AP ได้ก็คือจีซูรุเท่านั้นถ้าผมเข้าใจถูกนะตอนนี้เดี๋ยวเราตัวเข้าแล้วก็ไปลองอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ลดไอ้นี่ ลด cost base ลด cost การ์ดบางใบโอ้นี่ฮัน damage เพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีการปรับ พวกแบบว่าการ์ดอัปเกรดที่มีคนหยิบน้อยๆมาเนาะ ส่วน Shadow of the Moon เนี่ยจะเพิ่ม damage แล้วก็ Shadow of the Moon ตอนเนี้ยถ้าเป็นใบเดียวกันเนี่ยใน deck มันจะรวมเป็นใบเดียวกันไปเลย ก็จะได้ไม่ต้องลกเนาะ ประมาณนั้นอันนี้อาจารย์ติ Moonlight of High Tide เนาะคาริเป้นี่ผมยังไม่เคยเล่นเลยผมไม่รู้กันว่ามันยังไงบ้างคือผมมีตัวแต่ผมยังไม่เคยเล่นเลย ง่ายๆก็มีปรับ damage ปรับโล่กับ ปรับ damage กับโล่เนาะ อาเกตนี้แล้วก็เวอร์ให้โล่เยอะขึ้น แม็กนาก็เหมือนกันเนาะ damage เพิ่มขึ้นโล่เยอะขึ้น จากการ์ดพวกนี้เนาะ ฮิวโก้ ก็คืออะไรสักอย่าง กราฟเกต ผมก็ยังไม่เคยเล่น อันนี้ลินก็ตัวอวยอีกตัวหนึ่ง นะฮะ ปรับจำนวนการตี ปรับ damage เพิ่ม damage แล้วก็ปรับอัปเกรดการ์ดแล้วก็บางใบการ์ดบางใบเนี่ยรีมูฟไอ้ Dark Mist เนาะ Dark Mist Blade ออก ประมาณนั้น มา ผมดูของด้านของ partner นะอันนี้ผมอัดใหม่ อันนี้มันคือคนไหนนะ มันคือคนไหนนะผมมาดูแป๊บ คนนี้ อันนี้คือของจิซุรุเนาะไม่ใช่ของฮารุ <coughs> คอส2บวก damage 20เปลี่ยนเป็น บวก damage 40 คอสเหมือนเดิมเนาะ damage ตามการ์ดบนมือทุกสุดได้10ใบ damage แรงขึ้นนั่นเองเนาะ ต่อไปน่าจะเป็นของจิซุรุน้องที่นั่ง นั่งอะไรสักอย่าง wheelchair เหรอ ผมก็จำรูปเต็มไม่ได้ว่าน้องเขานั่งอะไร หาแบบ นี่อยู่นี่ นะเปลี่ยน skill นะจาก cost 3เหลือ cost 2แล้วก็เอาการ์ดในมือเนี่ยลง deck 1ใบแล้วจั่ว2ใบเอ้ยจั่ว1ใบเป็นเปลี่ยน2จั่ว2ใบนะก็คือดีขึ้นนั่นแหละ ส่วนอิซึคุเนี่ยก็คือของจิซึรุเนาะ โอเค เป็น cost 4ทำ damage 200แล้วก็ ทำ damage 200เข้ากับทุกตัว แล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์ เปลี่ยนเป็น cost 3ก็คือลด cost แหละใช้ง่ายขึ้นง่ายๆมาดูที่ fragment บ้าง ปรับเซตแรกเนาะเซตก็คือเซตอันนี้ เซตนี้หน้าตาเซตอันนี้นะก็คือเซตที่มาพร้อมกับ จีซุรุกับ ไอ อะไรนะ ยูกิเนาะ ก็คืออันก่อนเนี่ย การ์ดที่ตี2ครั้งเนี่ย ในการ attack 1ใบจะบวก damage void 10% stack ได้สูงสุด2ครั้งเนาะ1 turn stack ได้สูงสุด2ครั้งเปลี่ยนเป็นบวก damage 30ให้กับการ์ดวอยที่ตี2ครั้งขึ้นก็คือจิซุรุใช้ง่ายขึ้นลินก็ใช้ได้นะ ลินใช้ได้ลินมันมีการ์ดที่ตี มันมีการ์ดที่นับมาการ์ด skill บนมือกับอีกใบหนึ่งอะที่มันตีเยอะๆใช้ได้เหมือนกันเนาะส่วนอันนี้มันคือการ์ดไหนมันคือเซตไหนคืออันนี้เนาะ ที่เป็นเซตแสง ก็คือเปลี่ยน เมื่อมีการ์ดในมือเนี่ยเท่ากับ4ใบหรือมากกว่าทำให้ damage แสงเนี่ยเยอะขึ้น เนาะ20เดี๋ยวนี้เป็นแค่3ใบก็พอแหละก็คือดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ เซตไฟว่านั้นนะมันมีคำว่า passion จำไม่ผิดน่าจะเซตไฟ ใช่ เซตไฟนะ จากเมื่อจะการอัปเกรดเนี่ยจะเพิ่ม damage 5ครั้งถัดไปเนาะกับการ์ดไฟเปลี่ยนเป็น เพิ่ม damage ไฟ 20% เลย ตรงๆเนาะตั้งแต่เริ่มสุด1ครั้งซึ่งผมมองว่าใหม่ดีและใหม่ใช้ง่ายกว่า แล้วมีการเปลี่ยนพวก equipment ข้างในเนาะก็คือผมก็คงไม่ต้องหาหรอกว่ามีอะไรบ้างมันคือเรื่องของ equipment นั่นเองเนาะ อันนี้คือน่าจะเป็น equipment ส่วนนี้น่าจะเป็นการ์ด ในนั้น ก็เดี๋ยวรอเขาไปเรียกนะแหละ แต่ว่าคงอันนี้กันเอง อันนี้ก็คือการ์ด monster นะมันเป็น common rare legendary มีใบไหนบ้างอันนี้มีบอก ไปเลย เนาะอันนี้มีบอกก็ถือว่าดีมาดู legendary ดีกว่า legendary มี2ใบเอง อันนี้ก็คือมือน่าจะเป็นอาการอัปเกรด คอร์ส2เมื่อเริ่มได้หมูเร็วซึ่งก็ดี โอเคไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง เนาะ เคหมดแล้วเนาะอาจจะไม่ได้สรุปดีมากนะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะฮะแต่ก็พยายามเต็มที่ เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีเรื่องของอัพเรื่องของไลฟ์อะอัพ patch เนาะแต่ว่าตัวตู้หน้าผมมันน่าจะไม่เปิดน่าคงไม่ได้มีพวกแบบ ไอ้นี่เท่าไหร่โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ